อ่านั่งกินด้วยกันนะไม่ต้องนั่งตักหรอกลูกนั่งนั่งข้างๆกันนั่งข้างๆกัน
พ่อไม่ต้องถ่าย
อืม
ก็ดีแล้วก็ถ่ายก็น่ารักดี
อ่าแบ่งกันกินลูกแบ่งกันกิน ไปขอพี่โอมไปอ่าพี่โอมจะหนีน้องสิลูก
โอ้ไม่ถ่ายอ่ะ
พ่อไม่ได้ถ่าย เอามากินข้างล่าง
พ่อไม่ได้ถ่ายโอมซะหน่อยพ่อถ่ายหนูนถ่าย
พี่โอมเอามากินข้างล่างลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมดขึ้นมานั่งกินตรงนี้
พ่อถ่ายสวนเองสิ
พี่โอมเอามาเอามากินข้างล่างเดี๋ยวมดขึ้น
ถ่ายสวนเองนี่คะ
สวนไหนลูกเอาแบ่งน้องด้วยแบ่ง
เนี่ย
ป้อนน้องหน่อย
เองอ่ะ
ป้อนน้องหน่อยเร็ว
พ่อถ่ายโอมแล้วถ่ายสวนเอง
อ่าโอเคพ่อถ่ายสวนเอมมาป้อนน้องหน่อยน้องเอมนี่ลูกอ่ะ เอาป้อนน้องสิ ฮะน้องเอมกินอีกเปล่าลูกกินพี่โอมกินอะไรครับเนี่ย
กินหนอน
เอาแบ่งน้องหน่อยอ่ะแบ่งน้องเอาแบ่งกันหน่อย
ไอ้มันมีแล้วอันเนี้ย
เอาก็แบ่งกันสิ หยิบให้น้องหน่อยสิ
ไอ้เดี๋ยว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 
<laughs> โอม
อ่ะป้อนน้อง
โอมทำเป็นยักษ์สิลูก
ทำเคี้ยวด้วย โอ้เอ็มกินอะไรอ่ะ ทำเคี้ยวสองข้างเลย โอ้น้องเอ็มกินอะไรคะ
ไหนพี่โอมเคี่ยวเสร็จยัง
อ่ะเคี้ยวเสร็จยังเคี้ยวเดินมาหาพ่อหน่อยดิ เออน้องเอ็มกินอะไรคะ กินอะไรนะ ไหนชูเคี้ยวดิเฮ้ยเคี้ยวทำด้วยอะไรเนี่ย เคี้ยวทำด้วยอะไรเนี่ยขอดูหน่อยสิ ดูในกล่องดิทำด้วยอะไรเนี่ย โอ้ดูกล่องสิกล่องคืออะไรเนี่ยในกล่องไหนพ่อดูหน่อยสิ
แกะเข้าไปแล้ว
เอา เคี้ยวหายไปเลยน้องเอ็มกินอะไรคะ กินอะไรนะ ไหนนะ
ปูเหรอปู
กินหนอน อืม พี่โอมว่ากินอะไรครับ
หนอน
ไหนทำเคี้ยวให้พ่อดูดิ สามเคี้ยวเลยนะ ทำสามเคี้ยวนะ
ไหนหันหน้ามาดูดิเป็นไงหน้าตาเขี้ยวเป็นไงโอ้โห
เออก้มหน้าหน่อยดิก้มหน้าหน่อย อ๋อ เป็นเขี้ยวยาวยอยักษ์เขี้ยวใหญ่โอ้โหมีเขี้ยวสามอันเลย ว้า เขี้ยวทำจากอะไรครับ เขี้ยวทำจากอะไรครับ
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
เขี้ยวทำจากกล่องนี้ครับ
ส่องเข้าไปจี
ว้าว้า เขี้ยวทำจากอะไรครับ
ก็ไปแล้ว
เฮ้เกือบหล่นเนี่ยดีพ่อจับทัน น้องเอมทำอะไรคะ โอ
พ่อมาดูออมนะ
้ ไหนทำอะไร ทำอะไรเฮ้ยมือเปื้อนเอาไปจับตรงนั้นเลย
Sit up sit up ไหน sit up ไหนดูดิ
ไหนทำไงนะเมื่อกี้
sit up ทำไงนะ
เอามือเปื้อนไม่ล้างเหรอดูดเอาเหรอลูก เอา น้องเอมไปเอาหนอนมากินไป
แม่มาเปิดขึ้นหน่อย เอาไม่ถึง พ่อมาดูออมนะ
ไปล้างก่อนดิล้างก่อนแล้วรีบมาเร็ว
แม่ดู
อ้ำตัวเดียวลูกตัวเดียวทีละตัวทีละตัว
ๆทำให้พ่อดูเร็ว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 
กินทีละตัวก็พอ
อ่ะไปไป
ถ้าไม่จะอม
อืม
ไปทำตรงนู้นดิทำตรงนู้น
นี่
อ่าทีละตัวลูกทีละตัว
โอ้โอ้อ่ะโอเค
เปิดไฟก่อนถ้าจะอมนะ
ครับ
นี่ทำไมจะอมทำไมอมก่อน นี่